ไอ้จริยธรรมเนี่ยมันถูกบัญญัติในรัฐธรรมนูญมันไม่ใช่บทบัญญัติที่เขียนว่าพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะมันเขียนยาวเหยียดเลย มาตรฐานทางจริยธรรมของ ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระผู้ว่าตรวจเงินและหน่วยงาน ธุรการขององค์กรอิสระพ.ศ. 2561ชื่อยาวมาก แต่ในนั้นเนี่ยข้อ3เขียนบอกให้เอามาใช้กับอีก4ตำแหน่งนะ นายก รัฐมนตรีสสสว มันก็เลยยุ่งมาถึงทุกวันนี้ทีนี้ไอ้มาตรฐานจริยธรรมมันแบ่งเป็นสาม หมวดใหญ่ๆ1อุดมการณ์ค่านิยมหลักทั่วไป ถ้าเข้าอุดมการณ์นะ ถือว่าร้ายแรงตามข้อ
อืม
27นะครับใครอ่านเข้าใจ นะครับแต่ถ้าหมวดไอ้อีก2อันนะครับจะต้องไปดูว่าร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงแล้วแต่คดี
อืม
แล้วแต่พฤติการแห่งคดี
ครับ
อันนี้เข้าข้อ27วรรค2คราวนี้พอศาลวางหลักตัวนี้ขึ้นมาปั๊บตอนนี้ไอ้จริยธรรมมันทุกคนไม่ได้อ่านมันก็คุณก็บอกเฮ้ยโอ้โหนี่มันนามธรรมมาก ผมก็บอกมันก็ใช่แต่ทุกคำที่เขาบัญญัติมันมาจากฎีกากฎหมายเก่าทั้งสิ้น
อืม
เช่น ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มันก็มีกฎหมาย
มีมาเดิมอยู่แล้ว
นะครับการไม่คบค้าสมาคมมันก็อยู่ในกฎหมายที่ควบคุมเด็กเรื่องยาเสพติดเพราะศาลสั่งเสร็จศาลก็จะสั่งให้คุมประพฤติ
อืม
ว่าอย่าไปคบหาอีกอย่าไปกินเหล้าสามเณรอะไรวะมันไม่ใช่กฎหมายเนี่ยเขาจะไม่มีคำที่ไม่ถูกใช้เลย นะครับหลักการบัญญัติกฎหมายไอ้พวกที่อยู่นิติบัญญัติอยู่ฝ่ายบริหารมันเคยเรียนรู้ตรงนี้ตรงไหน
ครับ
นี่คือหลักการที่เราพยายามอธิบายว่าผมเนี่ยไม่ได้เรียนกฎหมายแต่ผมจับประเด็นกฎหมายเนี่ยถูก
อืมฮึ
นะครับอันนี้ก็เลยบอกว่าอันนี้ปัจจุบันถามว่ามันเข้มไหม
โอเค อืม
เข้มมาก
อืม
นะสำหรับคนที่ไม่ประพฤติปฏิบัติตามกติกาที่เขาเขียน
ครับ
นะครับซึ่งถ้าคุณปฏิบัติดี นะครับคุณก็ไม่ต้องไปห่วงแต่ว่าคุณต้อง พูดง่ายๆต้องบวชพระมาก่อนนะถึงจะมาเล่นการเมืองได้
อ่ะ
อ่า
ตอนนี้จะถาม
เดี๋ยวนะบางคนบอกว่าบวชพระยังไม่พอด้วยนะ
ไม่ต้องอรหันต์
บางคนบอกว่าต้องอรหันต์ด้วยนะ
ต้องอรหันต์ถึงจะเข้ามาดำรงตำแหน่ง
ต้องบรรลุธรรมต้องบรรลุธรรม
ถ้าเป็นอรหันต์เขาก็ไม่เล่นการเมือง
ใช่ฮะ
คือเขาก็ประชดไปอย่างนั้นแหละนะฮะแต่ถาม
ครับ
พี่ตั้ม
ครับ
ว่า มีข่าวว่าพรรคเพื่อไทย ว่าอยากจะแก้รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องจริยธรรมทำไมจะไปแก้ถ้ามันไม่ดีเหรอ
ตอนนี้
คืออย่างนี้นะผมเคารพคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะเคารพศาลเพราะว่าคำตัดสินออกมาแล้วเนี่ยทุกคนต้องยอมรับแล้วก็ผูกพันทุกองค์กร แต่วันนี้เมื่อคำตัดสินออกมาเรื่องจริยธรรมเนี่ยกว้างมาก นักการเมืองวันนี้นะที่ผมบอกว่า ถ้าจะหาคนมาเป็นนักการเมืองตอนนี้ต้องหาคนที่บรรลุธรรมจริงๆนะไม่งั้นทำไม่ได้มันจะลักษณะว่าพอเขียนแล้วมันจะเจอเป็นลักษณะว่าผมไม่ห่วงฝ่ายค้านอะถ้าค้านโดยลักษณะเขาทำในกรอบของกฎหมาย
ครับ
แต่ห่วงฝ่ายแค้นอย่างเดียวถ้าฝ่ายแค้นเนี่ยบางทีก็ มันเกิดนิติสงครามเหมือนที่เขาพูดกันตอนนี้
ฮะ
เราดูได้ฝ่ายไหนทำนิติสงครามเราก็เห็นอยู่ว่าร้องทุกเรื่องร้องไม่เป็นเรื่องก็ร้องอย่างผมยกตัวอย่างว่าอย่าง mini heart เนี่ยทำอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่อง การถ่ายรูปเป็นที่เป็นวัฒนธรรมที่ถ่ายรูปปกติ
อ่ะ คุณ พร้อมพูดไปแล้ว
และเป็นการสื่อสารระหว่างคนรุ่น
ผม
อ่ะเดี๋ยวก่อน
คืออย่างนี้เดี๋ยว
ขออนุญาตนะฮะ
แป๊บนึง
ผม
ถ้าอย่างนี้ผม
เล่าให้ฟัง
เดี๋ยวก่อน
ลุกนะ
นี่ต้องยกตัวอย่างนี่
ไม่
เอา
เข้าใจ
ให้ผมยกตัวอย่างนี้
พี่อย่า
พี่พูด
นี่
พูดอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
แล้ว
ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า
อ่าฮะ
คุณเรืองไกรกับผมเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้ผมไม่อยู่นะ
อายุ60 แล้วมันไดโนเสาร์แล้ว
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
อย่าพลาดพิงกันเลยพี่
ไม่ นี่ เล่าให้ฟัง
แต้มขอร้อง
ขออนุญาตนะ
แต่
ขอร้องขอร้อง
แป๊บเดียว
ยุค ไม่ยุคใหม่เนี่ยการสื่อสารเนี่ยมีคนรุ่นใหม่รุ่นกลาง
ไม่ผมจะถามเรื่องนี้ว่าในทางการเมืองโอเคเรียบร้อยนะ
ขอร้องขอร้องขอร้องเอา อย่าพูดถึงกันเลยอย่าพูดถึงกันเลย
ไม่เชิญ
นี่เล่าให้ฟังว่า
ในทางการเมืองอ่ะ
เอามันเป็นเรื่องคำร้องไง
ขออนุญาตจริงๆขออนุญาตจริง
โอ้พี่
โอเค
ๆเชิญ
มันเป็นเรื่องคำร้องว่าต้องอธิบาย
ตาม ครับขออนุญาต
ไม่งั้น
โอ้แม่ขอร้องแล้ว
ไม่ใช่ถ้าเราไม่อธิบายนี่ไม่ได้เพราะว่าการที่คำว่าผมเนี่ยการสื่อสารเนี่ยไม่
พี่ ก็พี่อธิบายแล้วพี่อธิบายซ้ำไง
ครับ
มันไม่ซ้ำดิเราจะโยงว่ากฎหมายทำไมต้องแก้ล่ะ
คือไป แหมวิพากษ์กันตรงมามันก็ไม่เหมาะนะฮะก็ทราบอยู่แล้วนะฮะว่า มันจะเกิดปัญหา